สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction ซีนุนิวถูกต้อง
มาแล้วมาแล้วที่คนรอคอย
เป็นคลิปที่คนร้องขอกันมามากนะคะ
จริง
หลังจากที่เราตอนที่เราเคยทำที่แบบว่าไปเที่ยวยุโรปกันมา แล้วบอกว่าไปปล่อยมาแล้วนะคะ นั่นก็คือ ZeeNuNew 3rd anniversary พี่ซีพานุนิวขี่ม้า
ไปขี่ม้ากัน
กับนะคะผมไปดูความน่ารักกันดีกว่าว่า
น่ารัก
จะเป็นยังไงกับการขี่ม้าในครั้งนี้นะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ ฝาก membership ของ WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member ทั้งคนดีสีวัดวายและ VVIP นะครับหรือว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Super Thanks ให้พวกเราได้เลยนะครับผมแต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ผม
สวัสดีครับวันว่างๆของZeeNuNewนะครับผมวันนี้เป็นวันแห่งความสุขวันที่เฮียจะได้ทำในสิ่งที่เฮียอยากจะทำมาเนิ่นนาน และเอาหนูมาทำด้วย และจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูที่จะได้มาขี่ม้าเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สนามขี่ม้านะครับผมไม่ใช่สนามแข่งนะเป็นสนามที่ฝึกขี่ม้าบอกเลยว่าจะพาหนูมาขี่ม้าแล้วก็ enjoy กับการขี่ม้าและหนูอะจะสนุกการขี่ม้ามากอย่างที่บอกหนูรู้เลยว่าเฮียรักม้ามากมากกว่าหนูอีก ใช่ผมรักป้าม้ามากอยู่แล้วรักป้าม้า
เหมือนกัน
ม้าที่หมายถึงแม่ใช่ไหม รักเฮียนิดนึง
อะไรเนี่ย
เอ้ย
จริงๆแล้ว
แดดก็ร้อนเนี่ย
แดดไม่ร้อนวันนี้อากาศดีมากบอกเลยว่าภาพเราก็จะมาถ่ายรูปและได้รูปสวยๆแน่นอน อยากเห็นหนูตอนขี่มาแล้วว่าหนูจะเท่ขนาดไหนนะครับผมอยากจะถามความรู้สึกหนู ว่ารู้สึกยังไงสำหรับวันที่ว่างๆเราไม่ว่างเพราะเฮีย
ถือว่าเป็นการมา warm ก่อนถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอ
เพราะว่าเราจะขี่ม้าแล้วก็ warm สำหรับถ่าย Zomvivor ด้วยเพราะเราวิ่งไม่ทันเราก็จะขี่ม้าหนีซอมบี้
มันมีม้าโผล่มาในมหาลัยด้วยเหรอ
ไม่มีเราก็เขียนบทเพิ่มเอง
แล้วอัญเชิญมาไง
เราก็อัญเชิญเปิดกาชาปอง
ไม่ต้องเขียนวงเวทที่พื้นวงโฟมแล้วก็
เล่นแร่แปรธาตุ ไปดีกว่า
จริงๆครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูขี่ม้าแต่ยังไม่เคยขี่ม้าจริงจัง
อ้าวกล้องไหนเอากล้องทางนี้ไม่แต่หมายถึงว่าเป็นการขี่ม้า
ขี่แบบ
ขี่จริง
ถ้าขึ้นไปนั่งก็ตอนนั้นที่ถ่าย magazine เราเคยนั่ง
ที่ magazine อันก็ไปคอกม้าแต่ยังไม่ได้แบบวิ่ง
ยังไม่
ไหนขี่ม้าทำไง
โอปากกังน้ำสไตล์
แล้วมันการงำใจ
ไปครับทุกคน
น่ารักอะ อยู่กับเฮียแล้วเป็นเด็กเล็กมากเลยเนาะ
เธอเคยขี่ม้าปะ ฉันเคยขี่ม้า ก้านกล้วย ตอนเด็กๆเคยขี่ม้าก้านกล้วย
นี่เคยอยากขี่จริง ๆ ด้วยนะ แต่แบบก็กลัวเหมือนกันนะ
เนี่ยเคยยังไงเคยขี่
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น restaurant คาเฟ่ข้างหลังก็จะเป็น
ที่ไหนเนาะ
ขี่ม้าแล้วก็สนามข้างก็จะเป็นสนามฝึกนะครับผมบอกเลยว่าเวลาขี่ม้าเนี่ยเราต้องใส่ชุดยูนิฟอร์มที่ถูกต้องเพื่อให้เกียรติกีฬาขี่ม้านะครับผมจริงการขี่ม้าเนี่ยเป็นกีฬาอย่างหนึ่งจริงๆเนี่ยอยากขี่ม้าแข่งมากเลยหนูเคยเห็นว่าสนามขี่ม้าแข่ง
ก็แบบว่าใหญ่
ใช่ใหญ่ๆแล้วปล่อยมาแล้วก็แข่ง
ๆแล้วก็
ใช่บอกเลยว่า
ไม่ดูเท่าไหร่แต่ว่าก็อยากเห็นเฮียลองขี่แบบนั้นดูนะ
เดี๋ยววันนี้นะครับหนู
น่ารัก
เฮียขี่นะเฮียจะได้เห็นหนูขี่ว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ที่สำคัญนี่เตรียมเสื้อผ้ามาด้วย
หนูเท่กว่าเฮียแน่นอน
เดี๋ยวดูกันว่าหนูจะใส่ชุดของเฮียหรือว่าชุดของเขาเพราะว่าของทางที่นี่ก็มีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนนะครับผมมีทั้งแบบหมวก safety รองเท้าถุงเท้าแล้วก็เสื้อผ้าที่ต้องแบบว่าใส่ฟิตตัวแล้วก็กางเกงที่ต้องแบบว่ามีเบาะเพื่อแบบเสริมมันเป็นเฉพาะทางนี่รองเท้ากับหมวก
เฮียเตรียมมาเผื่อหนูด้วย
บอกเลยอุปกรณ์ที่พกมาเนี่ยโคตรแพงหนูรู้เปล่าที่ซื้อมาเนี่ยรวมๆอ่ะแสนนะ
เลย
อุปกรณ์ขี่ม้าแพงมาก
รวยอยู่แล้ว
ใช่รวยอยู่แล้ว
เราเล่นไม่ได้ละ เราเล่นไม่ได้ละ
ใส่
ไม่มีตังค์ซื้อชุด
เราไปดูกันว่าจะใส่เสื้อผ้าอะไร
โอ้ย
มันต้องแบบเป็นเสื้อผ้าที่แบบฟิตตัวจริงๆเนาะ safety
แบบ
เท่อะ
นี่มากเลยอ่ะแบบชั้นสูงมากเลยอ่ะ
เนาะ พอใส่แล้วดูผู้ดีอย่างเงี้ยแบบ
จริงผู้ดีมากเลยครับ
เปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวหนูจะมีให้ดู นี่เสื้อผ้ายูนิฟอร์มหนูนะครับเป็นคุณชายคณะ
อันนี้
ยูนิฟอร์มในการขี่ม้าในวันนี้ครับ
เท่มากเพราะเป็นชุดเฮีย
ใช่ไม่ได้ซักมาปีนึง
อ๋อไม่น่าทำไมมีกลิ่น
ที่เห็นเพื่อนนี่ไม่ต้องบอกเลยว่า
กลิ่นที่หอม
ผ่าน หอม
หอม
กลิ่นตัวเฮียฉีดน้ำหอมมา
ใช่แต่ชอบเสื้อนะชอบเสื้อมันแบบว่ายืดมากเลยกางเกงก็เข้ารูปมาก
เต็ม10ให้หนู10
อืม
แล้วเนี่ยล่ะ
ของเฮียเหรอ
เสื้อโปโลตัวเอง
เฮียก็เท่มันแบบเหมือนคนจูงม้า ก็เฮียเป็นคนจูงม้า
ไม่เดี๋ยวหนูก็จูงม้าอยู่แล้วเดี๋ยวจูงม้าให้หนูขี่ได้แต่หนูต้องขึ้น
ก็ต้องจูงแล้วก็ขึ้นไปขี่
ครูเรียกแล้วทุกคนไปครับ
ครูพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปแล้วนี่พร้อม
ต้องมี safety
วันนี้หนูจะได้ขี่ม้าจริงจังแล้ว
นี่ไงม้าที่เขาเตรียมให้หนู
โอเคพอแล้วสำหรับวันนี้ เราได้ขี่มาแล้ว
เอ็นดู
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันด้วยหรือว่าเราไปได้เลย ม้ามีก้นเป็นรูปดาวเท่มากไปได้เลย ข้างนอกได้นะครับทุกคน
เออเป็นก้นรูปดาว
ไปข้างนอกกันเลย
น้องตัดขน
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ต้องใส่หมวกเลยหมู
น้องน่ารักมาก
ผม
ไงล่ะน้องคณินพร้อมขี่มาแล้วครับ
น้องคณิน
ใส่ได้
ฮะ
ไม่เห็น
แล้วใครขึ้นตัวมา เออ
น่ารัก
ไม่รู้ ไม่เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
เจ็บผมไหม นี่เดี๋ยวครูฝึกเขาจะอธิบายครับผมว่าการขี่ม้าที่ถูกวิธียังไงเพราะว่าเราต้อง safety ทุกครั้งนะครับผม
safety ต่อตัวเราแล้วก็ตัวน้องม้าด้วย
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราก็
อ๋อฉันจำได้แล้วฉันเคยขี่ม้า ใน Harvest Moon
ถือว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าลืมหมดแล้วเพราะว่าไม่ได้ขี่ม้ามานานมาก
ใช่แบบนั้นก็เคยเหมือนกันที่ให้เขาจูงอ่ะ500อ่ะ
500เหรอ
ใช่ ขึ้นไปเดินเดินเลย
นี่คือแบบแมวมันทะเลาะกันหน้าบ้านแล้วมันกรีดใช่ปะปีโป้วิ่งจากหลังบ้านมาหน้าบ้านแล้วคือขาแบบ
เป็นยังไงบ้างครับในการขี่ม้าครั้งแรก
หางมันพองแบบไม่เคยเห็น
ก็ดีมันดีอยู่แล้วสนุกเพราะว่าหนูชอบแบบที่มัน adventure แล้วก็ชอบที่สูงขึ้นไปก็สนุกดีแต่ว่ามัน
เหมือนแบบว่าได้ขี่แบบเหมือนสวนสนุกแต่มีเป็นสิ่งมีชีวิต
เหนื่อย ใช่ก็ดีครับแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะร้อนร้อนมาก
แต่สนุกครับเขารู้สึกเหมือนได้ออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่ด้วยน้องม้าก็แบบว่าก็ต้องแบบมี warm down ก่อนที่จะให้น้องวิ่ง ก่อนที่วิ่งเสร็จก็ต้องแบบ
อืม
cool down แต่จริงๆเราไม่ได้วิ่งขนาดนั้นเหมือนเราแบบ jogging cardio
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าขี่ม้าจะเหนื่อยยังไงนะแต่ขึ้นไปขี่ท่าแรกเหนื่อยเหมือนวิ่งเพราะว่าเราต้องแบบ
จังหวะสำคัญกับม้า
ยืดอย่างเงี้ยตลอดไม่งั้น
ต้องขาตึงอะ
มันจะแบบไม่ได้ครับเพราะจังม้าก็มีจังหวะ
แบบว่าละเอียดละอ่อนมากเวลาที่ครูฝึกสอนหนูเนาะแต่สนุกครับผมเหนื่อยอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ครูฝึกบอกถามว่าเหนื่อยใช่ไหมเนี่ยวันนี้ไปทำอะไรมาบ้างอ๋อไม่ได้เหนื่อยครับขี่ยังไม่เป็นฮะ
สนุกดี
<laughs> ม้าเฮียชื่อว่าลอสโซ่ม้าหนูชื่อว่าอะไร
เฮียจะอึ้งชื่อม้าหนู
ทำไม ชื่ออึ้งเหรอ
ไม่ใช่ Perfect Man
แพ้ไปเลย
กับ No Neck New
Perfect Man นี่คือชื่อม้า
ใช่
โดนิกนิว
ส่วน No Neck New คือชื่อคนขี่
เออ
โอเคม้าเฮียชื่อ
โอ้เด็กน้อยข้างหลังอะดิ
ลอสโซ่
คนขี่ชื่อ
คนขี่ชื่อ
น้องขี่เอง
ลัสโซ
ซีโซ่
คนขี่ชื่อโซลัส
แล้วโซ่กับโซฮัน
ครับผมฮะ
โอ้ยเพิ่งอ่ะพูดอยู่เลยแป๊บนึง
หนูมีอะไรพูดครับ
บอกว่าตอนขี่เมื่อกี้ ด้วยความที่ใส่ชุดขาวด้วยแหละรู้สึกเหมือนเป็นคณินเลยแล้วเฮียเป็นชรัน
สลัน
ชยันโซ่
ไม่ได้
คณินแมน
มัน คณินไหม นี่จะขี่ให้สวยมันก็
ยากนะเอาจริง
ยากนะแล้วมันก็ต้องแบบรู้สึกว่าขี่ม้ามันช่วยปรับบุคลิกภาพ
มันต้องแบบว่าท่วงท่าสง่า
เนาะมันดู
เยอะมาก
เราต้องหลังตรงต้องแอนอย่างเงี้ย
งาม
ใช่หลังตรงแล้วเวลา balance กับม้าตอนขึ้นอ่ะโอ้โหมันก็จะ balance ยากซึ่ง
อืม
บอกเลยว่ามันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ตัวม้านะครับผมม้าแต่ละตัวก็จะมีอุปนิสัยต่างกันครับผม
ครับ
แต่หนูใส่ชุดแบบเต็มยศเท่มากอยากให้หนูใส่ชุดเนี้ยใส่แบบไปเที่ยวด้วยไปนอนด้วยใส่ชุดนอนด้วย
สวย อย่างนี้เหรอ คนอื่นก็จะเห็นกล้ามขาหนู
ฟิตฟิตแล้วจะมีความเซ็กซี่แล้วก็มีความสง่างามนะครับผม
นี่ กล้ามหนูกับกล้าม
ไป
Perfect Man อันไหนแน่นกว่ากัน
กล้าม Perfect ตกใจมากกล้าม Perfect Man ครับผม ไม่แต่ตอนนี้หลังจากที่เราเหนื่อยๆครับผมเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารนะครับผมครบสูตรเรามาออกกำลังกายเรียบร้อยมาขี่ม้าเรียบร้อยมาคุยเรื่อยเปื่อยสาระไม่มีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินแบบมีสาระ
ครับ
เรื่อง
ครับผมจะไปดูว่าจะไปกินไหนกัน
แล้วหนูก็ กินมัมมัมมัม
มัมมัมมัม
กิน Perfect Man ไม่ใช่
มัมมัม
กินน้องเลย
กินน้อง
ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
แต่มันมีนะแบบว่ากินเนื้อม้า
อืม
ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีเมืองเมืองหนึ่งที่มีเนื้อม้าขายเป็นแบบ ทำสเต็กเนื้อม้าอะไรอย่างเงี้ยใช
หรอไม่เคยกิน
่
หิวข้าวทั้งที่เพิ่งกินข้าวไปเมื่อกี้
น่ากินมากเลยครับ
วันว่างของซีนุนิว
อยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ
มันจะขาดไม่ได้มันต้องมีการกินเกิดขึ้นเพื่อเอาใจหนูสายกินไม่ว่าจะเป็นของคาวอย่าพึ่ง
ที่ไหนมีขาย
เอานี่ก็พูดสิหนูก็กินไง
หนู อ๋อ
นี่ไง
อันนี้ดอกบัวที่เก็บมาจากแม่น้ำตอนที่
มันเป็นแบบเมี่ยงดอกบัว
เหมือนไปแต่งหน้าเติมหน้าใหม่เลยหน้า
แบบเดินวิ่งมาใช่แล้วเฮีย
ไม่เห็นมีเลยมันอ่ะ
ฉ่ำมาก
นี้มีบัวข้างล่างเฮียดำลงไปเก็บมาให้
ไม่มี ข้างล่างเลยเหรอ
นี่ครับไม่ใช่ก็นี่ครับผมวันนี้ขี่มาเสร็จร้อยที่เหนื่อยเราก็จะมากินข้าวก็เลยสั่งมาแบบจุใจมาก
เฮียเลี้ยงเย่ เฮียเลี้ยงเยอะมากสั่งมาเยอะมากเลยมีอาหารที่แบบ ถูกใจหนูทั้งนั้นเลย เงินเฮียครับหนูกินละ
ครับเฮียเลี้ยงครับผมก็วันนี้ก็สั่งอาหารนะครับผมแบบ
อืม
เป็นเมนู recommend ของร้านนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะกินไปพูดกันไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อย
น่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอุ้ยคำนะครับผมอุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกหัวบ่ดี
กินเข้าไปซะ
เอาใส่ปากเลยครับ
อันนี้ไม่เรียกว่าอุ้ยคำอันนี้เรียกว่าเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
มีแตงโมด้วยนะเฮียแตงโมมี
หนูรู้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างในนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
นอกจากจานช้อนส้อมเสียบไม้เป็นเมี่ยงคำเสียบไม้
เมี่ยงคำเสียบไม้
จะเป็นเมี่ยงคำเออใช่เป็นเมี่ยงคำเสียบไม้เราเคยกินมามันจะมีขายเป็นไม้ไม้
มีด้วยเหรอ อ๋อเป็นไม้
อร่อยมากใช่
ที่หนูกินอย่างนั้น
อินดู
อืมอืม อืม ปกติพนักงานยืนมองกำลังเก่ง
ที่พนักงานมองตะลึงเกรง
ยืน ยืนมอง
เมาพี่
เขาบอกว่าเห็นเรา
เก่ง
พนักงาน
แบบมีความอันนี้เฮียบีบเลยนะ
เดี๋ยวเลยโอ้ยดิ
ใช่
สั่งมากหนู
อืม
หนวดหมึกเท่าแบบนิ้ว
วันนี้เฮียสั่งกับข้าวมาให้หนู
เออ
ก้อยอ่ะ
เยอะมากเลยนะบอก
ใช่
ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีก
บอกเลยแต่ละอย่างหนูชอบแน่นอน
ใหญ่อะ
อืมสั่งอะไรมาหนูก็ชอบหมดเลย
ใช่ไม่มีอันไหนที่บอกหนูบอกไม่อร่อยมีแต่ความอร่อยมีอร่อยมากกับอร่อยน้อย
ซีฟู้ด โอ้ยโรตี
หนึ่ง
ปลาน่าจะเป็นที่บอก
แกงอะพี่เต้ย
โอ้ย
คอมเมนต์
อืมปลาอร่อยทุกอย่าง
ปลาแล้วก็
มีกระเฉดกุ้ง แล้วก็อันนี้เหมือนแบบรวมซีฟู้ด
รวมซีฟู้ด
แกงเขียวหวานโรตีแล้วก็อุ้ยนี่น่ากินอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
กุ้งยังไม่ตายเหรอ
หนูแค่จะชี้
กุ้งยังไม่
ไม่ได้ดูว่ามันมีไอ้นี่มันแหลมออกมาทิ่มอ่ะ
น้องแดง
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเจ็บเลยนะมันไทยไหมเนี่ยหนูโอ้
ไปทิ่ม
โอเคเอาหนูนี่เก็บไปเลยอันตราย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะกินมีก็น่ากินปลาเหรอทูน่า
โอ้
แต่ว่ามีนะมีกุ้งมีปลาแซลมอนแล้วก็กำลังเป็น
ชิ้นแบบหนาเหมือนไก่เลยเนาะ
คืออะไรนะ
ทู
ใช่เป็น
ทูน่า
น่า
คาเวียร์
แล้วก็มี
เหมือนแบบบูฟินทูน่าอะไรอย่างเงี้ย
คาเวียร์
ไม่ใช่
ไหม
อืมมันน่าจะแบบเนื้อ
เมี่ยง
กินไปแล้วสามอัน
แน่น
อันนี้ปลานี่หนูชอบอันนี้
อันนี้ น่ากินมากอันนี้อยากลองมาก
เล็งอันนี้มากเลยแล้วก็มีข้าวผัดสับปะรด
หนูเรากินไปพูดไปดีกว่า ไม่
ๆข้าวผัด
ที่
ต้องซีเรียส
สับปะรด
ทางโน้น
เริ่ม
อันนี้ก็น่ากิน
วันนี้เราจะมีคำถามแต่คำถามเราจะมีกิมมิค
ยังเหรอครับ
เราจะถามคำถามแล้วเราจะตอบว่าใช่หรือไม่แต่เราจะไม่ตอบความจริงเวลาถ้าเฮียถามว่าหนูเป็นคนกินเก่งไหมหนูต้องตอบว่าไม่
หนูเป็นคนกินเก่ง ใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่แล้วก็ตอบว่าไม่
ไม่ก็คือหนูเป็นคนกินเก่ง
ใช่หรือจะตอบว่าถ้าตอบว่าไม่ก็ตอบว่าใช่แต่ถ้าหนูจะตอบว่าใช่ก็ตอบใช่ไม่ถ้าตอบว่าไม่ก็ไม่ใช่งงไหม
แล้วใช่ไม่ใช่
งง
ไม่ใช่
แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ใช่เริ่มงงแล้ว
ตอบให้ตรงข้ามกับสิ่งให้ตรงข้ามกับความจริง
อืม
เรามาเริ่มถามเลยดีกว่าเริ่มจากหนู
ข้ามกับความจริง
เอา ไม่รู้
นึกคิดไม่ออก
หนูน่ารักใช่หรือไม่
หนูตอบว่ามันคือเกมเนาะ ไม่
ไม่ก็แปลว่าใช่ใช่ไหม
ก็คือใช่
ใช่เขาให้ตอบให้ตรง
ไม่ไม่ไม่จริงไม่กับไม่จริง
โอเค เอา ผิดกฎ
ไหนความน่ารักในตัวหนูอะมีตรงไหน
อันนี้คือ
หน้าตรงหน้าตากระพริบตา
อันนี้คือ
กิน
ความจริง
น่ารักไม่ความจริงเลย
หรือว่าเจอ
ไม่มีความจริงเลยหนูโอ้โหหนูอะ ไม่มีความน่ารักอยู่ในตัวเลยไปหัดหาความน่ารักในตัวบ้างนะ
เออ
มันไปอยู่ในตัวเฮียหมดแล้วเปล่า
โอ้
โอ้ย
ย
ไม่ไม่จริงนะ เฮียไม่หล่อใช่ไหม
ไม่
ยังไม่หล่อใช่ไหม
เฮียถามว่าเฮียไม่หล่อใช่ไหมก็หนูตอบไม่ก็ถูกแล้วไง
ก็คือหล่อใช่ไหม
ใช่ขอบคุณที่หนูชมเฮียก็ได้ที่หนูชมเฮีย
ยังงงอยู่
อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกใช่หรือไม่
ไม่
โอเคถ้าถามว่าไม่อยากไปเที่ยวด้วยกันอีกใช่หรือไม่ตอบ
ไม่อยากไป ใช
ใช่เพ่ราะว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันอีก
เอ๊ะตอนนั้นเราดูไปไหนนะเชียงรายไหม
ตบมือนี่คือตบมือที่เข้าใจกันสักที
ตรงนี้เข้าใจแล้ว
เชียงรายเชียงใจ
โอ้โห
ครับบราโว
ใช่
หวานฉ่ำโบ๊ะ
ถ้าอยากไปเที่ยวกับเฮียอีกครับก็วันหลังว่างๆอีกก็ไปเที่ยวกับเฮียอีกแล้วก็อาจจะถ่ายมาให้ทุกคนดูแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากไปกันแค่สองคนก็จะไม่ถ่ายให้ดูหรอก
เออ
ก็จะแอบไป
ไม่มีนะครับผมเราไม่ถ่าย มันก็มีถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับผมแต่ว่าถ้าเราว่างหรืออะไรก็จะมีเวลาว่างก็จะถ่ายมาให้ดูไม่มากก็น้อยครับผม้
โว
ใช่
กุ้ง
ใช่
คำถามสำหรับหนูคือปีนี้ เฮียมีความสุขกับสิ่งที่เฮียได้ทำไปทั้งหมดใช่หรือไม่
จริงจังมากใช่เพราะว่าในทุกปีเฮ้ย
ต้องไม่ใช
ต้องไม่
่
เอ้าทำไมไม่มีทำไมเฮียไม่มีความสุขล่ะ
มา ก็บอกเราเป็นคนตอบความจริง
ไม่มีความ
ทำไมเฮียไม่มีความสุขล่ะ
นี่เฮ้ยไม่
ไม่เราอยู่นี่
มันก็แอบงงอยู่นะจริงแล้วอ่ะ
ไม่ความจริงก็คือมีความสุขนั่นแหละมีความสุขแล้วไม่ต้องไปเฮีย
ก็คือมีความสุขครับผมสิ่งที่มีความสุขที่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คือ Another Life Concert รู้สึกว่าได้ฝึก
อืม
train ตัวเองแล้วก็ตั้งใจกับคอนเสิร์ตนี้มากๆแล้วก็ทำกับหนูด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจ
อืม
ซีมีโชว์ก็สนุกแต่รู้สึกซีมีโชว์เหงา Another Life Concert ก็ไปสองคนรู้สึกไม่เหงา รู้สึกว่ามีคนแบ่งเบาภาระความกดดันแล้วก็ความเครียดรู้สึกว่าไม่ได้เครียดหรือเครียดหรือกดดันคนเดียวมีหนูเครียดกดดันไปด้วย
ก็มีเพื่อนไง
มีเพื่อนแต่ไม่ได้คุยกันเลย
<laughs> เข้าใจเข้าใจได้
ไม่ได้คุยกันเลยว่ากดดันหรือเครียดอะไรขนาดนั้นแต่รู้สึกเพราะว่าเราอยากทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็มี
อืม
fashion week ด้วย happy มากๆพอเราได้ไปมาเราได้มีโอกาสเจอผู้คนมากมาย
โลก
ใช่อยากให้หนูได้ไปด้วยถ้าหนูชอบสายแฟชั่นแล้วหนูมีความสุขอะไรไหม
เรื่องเพลงก็มีความสุขแล้วตั้งเยอะเพราะว่าได้ไปร้องเพลงเยอะขึ้นร้องเพลงตามงานนู้น
เยอะมากจริงๆปีนี้หนูได้เป็นปีของการที่หนูได้รู้จักศิลปินในเมืองไทยหลายคนมากๆเลยนะจริง
ได้ร้องเพลงประกอบละครหลายเรื่องแล้วด้วยแล้วเจอศิลปินได้ทำงานขึ้นเวทีกับ
เก่ง
น้องเสียงเพราะมาก
ศิลปินเยอะด้วยครับแบบอย่างมีพี่โตด้วยแล้วก็
จริง
เอาตรงป่ะ
เก่งมาก
เป็น
ตาฉันมองแต่หมีกระเฉด
คอนเสิร์ตอีโนอันนี้ก็มีศิลปินหลายท่านเลยเยอะมาก
ใช่ทำไมเดี๋ยวมันจะแห้งไง
ได้เจอ
เดี๋ยวมันจะแห้งนะครับต้องรีบกินนะครับ
เยลลี่พี่ป๊อปพี่เอคุณพี่คุณออฟไอซ์ทุกคนเลยคอนเสิร์ตตัวเองด้วยมีร่วมงานกับ4EVE ด้วยพี่เรนนี่
หนึ่ง
เก่ง
พี่ปั๊บโปเตโต้ด้วย
เก่งมาก
จริงๆหลายอย่างมากถ้ามัน
น้องร่วมแบบศิลปินเยอะมาก
จริง
มันต้องใช้เวลาเรื่อยเนาะแต่โดยรวมมีความสุข
อุ้ย
happy ครับผมใน3 ปีนี้ที่รู้จักกันมา หนูรักเฮียมากขึ้นไหม
ไม่
เห็นไหมครับเขาตอบโดยที่ไม่ต้องคิดเลย
น่ารัก
มันเป็นความรู้สึกจากต้นด้วยหัวใจอย่างอื่นเขายังคิดนะนี่เขาตอบตรงๆเลยว่าไม่มันคือใช่
เขียวตุ้ยมากเลยครับ
แต่มันรู้สึกไม่ไงไม่รู้อะมันคือใช่นะหนู
มันคือใช่ไง
เอาไม่ไม่นิดไม่เกือบจะใช่ก็ได้อะแต่ละปี2 ปีให้มันมากขึ้นนิดนึงอย่างน้อยเราก็รู้จักสนิทกันมากขึ้น
มากขึ้นอยู่แล้วตอบไม่เพราะว่ารักมากขึ้นไง
มันก็มีนะเวลาคนอยู่ได้ไปอยู่กันไปเรื่อยๆมันก็มีรักไหม
โอ้ย
น้ำตาลขึ้น
แต่หนูไม่รักเฮียเลย
หวานมากครับ ไม่ต้องกินของหวานแล้ว
ปากหวานอันเนี้ยใช่
กดอันนี้ออกมา งง กด
เดี๋ยว
มันได้หรือไม่
เดี๋ยวคนตัดก็งง
ก็คือตั้งแต่อยู่กับเฮียมา3 ปีแล้วรักมากขึ้นอยู่แล้วครับไม่พูดเยอะหรอกพูดแค่นี้แหละครับ
เหมือนกันครับผมก็ รักหนูมากขึ้น ก็จะรักไปเรื่อยๆและที่หนูเป็นหนูก็ขอให้หนูสนุกแล้วก็เติบโตในสิ่งที่หนูรักและในสิ่งที่หนูเป็น
โอ้ย
ขอให้มีความสุข คอย support รับพรซะก้มหัว
โอ้ย
โอ้ย
สาธุ
เนี่ย
เอาก็ใส่หมวกมาขี่ม้ามา
สาธุ
อ๋อหัว
เฮียมีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหม
ไม่
แปลว่ามี
ไม่เคยไม่รัก นี
ไม่เค่ยไม่รัก
ยังไม่ได้จะ tie-in เพลงไปเลยแล้วหนูล่ะ
ไม่
มีกระเฉดไม่โดนกินเลยอะ
ครับ รักเหมือนกัน
อยู่ไกลไงเอื้อมไป
อืม
ก็
แล้วแบบไม่ได้
ฝากเราสองคนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ซื้อของให้พวกเราแล้วก็อย่าลืมซื้อของให้ตัวเองด้วยนะครับผมรู้
อ่ะ
อืม
ว่าทุกอย่างมันเป็นความสุขที่คุณมอบให้เราสองคนเราก็ยินดีรับมากๆครับผมแต่แค่อย่าลืมซื้อหรือให้รางวัลกับตัวเองด้วยทุกเรื่องเลยนะครับผม
อ่า
คำถามสุดท้ายครับ
เฮียคิดว่าปีหน้าหนูกับเฮียจะมีผลงานอะไรด้วยกันบ้างครับ
เฮียว่าเดี๋ยวเราก็จะมีถ่ายแบบ feel นี้อีกครับผมตามภาษาของเรามีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง cover เพลงหนูมีคอนเสิร์ตแล้วเฮียอาจจะไปแจมให้แม่ไม่แจมดีปล่อยให้หนูคิดไปมีซีรีส์ข้างฟ้า
อืม
อืม
เคียงเธอ
รอนะคะ
เนอะ
เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราฝากด้วยนะครับฝากน้องคณินกับน้องคณาเอ้ยน้องคณินกับสรันด้วยครับผม
รอ
สรัน
นี่เหมือนเรามา
คุณสรัน
คุณซาร่า
ขี่ม้า ของเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอปีหน้าก็มี
น้องคณิน
Zomvivor ด้วย เพราะว่าเราถ่ายปีนี้เสร็จก็จะมีถ่ายปีหน้าด้วย แล้วหนูล่ะว่าในปีหน้าเราจะมี
น่ะซีรีส์
ผลงานอะไรบ้าง
ที่เป็นซอมบี้
ก็เดี๋ยวมี DMD Land
ซอมบี้
ที่ใส่แบบชุด
แน่ๆอยู่แล้ว
อ๋อใช่
นิสิต
ชุดนิสิตมหา
มีแลน
DMD Land ครับที่
ลัยอ่ะ
อะไรเยอะ
จะเป็น คอนเสิร์ตกับทุกคนเลย
ของ
เนี่ย
ก็ดีใช่
ค่ายปะ
ใช่
ๆใช่
แล้วก็เดี๋ยววันที่2มกราจะมีไป Seoul Music Award ด้วย
โบ
โห
เตรียมตัว
อ๋อใช่ใช่
อ๋อเออใช่
ที่ราช
น้องไป
ใช่ใช่ใช่
มังไง
SMA
ใช่กัน
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้เป็น special guest นะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะไปเจอทุกคนแล้วก็ทำอะไรกันบ้าง
จะมีโชว์หรือเดินพรมแดงอย่างเดียว
ครับ
ใช่วันนั้นเหมือนมีโชว์ด้วยครับก็เดี๋ยวต้องไป
อาจจะมีเล็กๆน้อยๆไหมเพราะมันเป็น special guest
เตรียมโชว์อย่างดีเลย
ใช่ ฝากเราสองคนด้วยครับซีนุนิวนะครับผม เพราะว่าหนูอยากจะไปกินแล้ว หนูว่าถามมีคำถามว่าหนูจะกินหมดไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับมันเยอะ
แล้วหมดหนูบอกว่าไม่รู้ทั้งหมดครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
เอ้ยมา
หนูกินหมดหนูตัวแตกตายพอดีเลยหนูขอตัวไปกินก่อนครับ
ขอตัวไปกินก่อนนะครับผม
ไปกินจริงจังแล้ว
อยากกินด้วยเลยครับ
มากินกันจริง ช็อต feel
อ้าว
เนี่ยหิวแล้ว
จบทุกคนเอา
ขนาดกินข้าวแล้ว
เลยสั่งของหวาน
ตรงก็คือว่าเราเพิ่งกินข้าวกันมาแล้วเราก็มาถ่ายอันนี้ต่อ
ใช่อันนี้ต่อแรกหิว
แต่เราก็อยากกิน
เพราะว่าอาหารที่น้องกินคือน่า
เนี่ยเดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องสั่งแล้ว
น่ากินมีหลายอย่างที่น่ากินมาก
กินมาก จริงโรตีแกง
เธอ
ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ
อืม
จริง
เออไม่ได้กินอาหารแบบไทยๆแบบจัดเต็มจัดเต็มมานาน
อืม เนาะ จริงทุกคน
เนาะก็เป็นหนึ่งคลิปที่น่ารัก
น่ารัก
อืม
มาขี่ม้าแต่
ใช่ทำกิจกรรม
เป้าหมายหลักไม่ได้ขี่ม้า
มา
มา
กิน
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 อันนี้ดูจริงจังกว่าขี่ม้า
<laughs> ดูจริง
เออจริงๆเราขี่ม้
ใช่เพราะว่าอะไรค
ใช่
า
รับเพราะว่าขี่ม้ามันต้องผ่านการฝึกฝนไงคือ
ใช่ใช้เวลา
อืม
อันนี้ก็คือแบบมันเป็นครั้งแรก
ไป
ใช
ของไปทดล
ทดลอง
่ไปทดล
เพราะ
อง
อง
น่าจะได้มีโอกาสในซีรีส์น่าจะมี
ใช
ต้องมีฉา
เนาะ
่
กขี่ม้าอยู่
ใช่
โอ้ยเธอแต่ว่า
แล้ว
มันต้องเท่มากแน่
เวลาแบบเขาแต่งชุดขี่ม้ากันแล้วก็คือแบบว่า
อืมใช
ๆเท่มาก
่
เท่มากเลยทุกคน
อืมจริงทุก
เนาะ
อืม
คน
เนาะประทับใจก็เป็น
ใช
ประทับใจ
คลิ่ปสั้น
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไงจะมีผลงานอะไรแต่ปีหน้าน่าจะมี
อืม
ๆซีรีส์
ซีรีส์
ซีร
เนาะ
แน่ๆเอีอน่าจะได้ติดตามกันทุกคน
ส์ หลายๆเรื่องจากดูมันดิด้วย
ใช
ใช่ก็ฝากด้วยนะคะทุกคนใครที่เป็นแฟนๆน้องซีนุนิว
่
อืม
เป็นแฟนๆค่ายก็สามารถกด
ใช่ใช่
subscribe ช่องเราไว้ได้นะคอนเทนต์อะไรที่จะตามมาจะเกิดขึ้นแล้วเราได้แบบมีโอกาสทำก็ทำแน่นอนนะคะทุก
อืม
ถูกต้องครับผม
คน ใช่แล้วฝากด้วยค่ะ
ใช่ครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย
ย